อยบาทตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ทอดฟรีนะครับ อันนี้ก็สามแพ็คหนึ่งร้อยครับดูดิครับสามแพ็คสามตัวตัวใหญ่มากนะครับ ปลาทูแม่กลองนะครับอร่อยอร่อยครับ ทอดให้นะครับนะครับ มีน้ำผลไม้ปั่น
ของสองนะคะ
คลองสองครับ มีชา มีกาแฟมี ป้าช้อยขายทุกอย่างครับ gift shop สิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทก็มีครับ ลูกค้ามาได้ทุกวันนะครับ Tupperware นะครับมีหมด ทิชชู่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพงพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีตอน ทุ่มกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินตลาดเดินตลาดช่วง ค่ำๆนะครับช่วงจะเก็บตลาดแล้วนะครับช่วงตลาดจะปิดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินดูโซนข้างหลังหลังตลาดนะครับว่ามีร้านไหนมาขายบ้างนะครับ เพราะว่าหลังตลาดเราค่อนข้างจะมีร้านเยอะนะครับร้านเยอะแล้วลูกค้าก็เดินเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซอยที่หนึ่งเป็นโซนข้างหลังครับโซนข้างหลังก็เริ่มต้นที่ร้านน้ำปั่นนะครับคุณป้าครับน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ น้ำมะพร้าวมีหลายเมนูนะครับ มาตั้งแต่สองโมงนะครับจนถึงประมาณเกือบสองทุ่มนะครับน้ำปั่น ผลไม้ปั่นมีหมดนะครับสวัสดีครับ ขายทุกวันนะครับลูกค้าเยอะนะครับ มีน้ำผลไม้ปั่น
ของสองนะคะ
คลองสองครับ มีชา มีกาแฟมีโอวัลตินมีน้ำแดงโซดามีทุกอย่างนะครับมาได้เลยครับตลาดครบวงจร ตรงนี้ก็จะเป็นร้านน้ำแข็งสิริพรน้ำแข็งสดขายน้ำแข็งนะครับปีกส่งตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ สดทุกวันน้ำแข็งร้านนี้ แล้วก็ ร้านป้าช้อยสวัสดีครับป้าช้อยจะกลับบ้านแล้วเหรอครับป้าช้อย จะกลับแล้วนะครับ นี่ครับ ป้าช้อยขายทุกอย่างครับ gift shop สิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทก็มีครับ ลูกค้ามาได้ทุกวันนะครับ ข้างหลังก็เป็น ผัก เจแอมนะครับผัก เจ๊แป้นผักสดสวัสดีครับแม่ค้า แม่ค้ายิ้มใหญ่เลย <laughs> ผักมีหลายอย่างครับแผงยาวไปถึงนู่นครับขายหมดแล้วครับจะเกลี้ยงแผงแล้วครับ มาได้เลยนะครับ ทุกวันตั้งแต่เที่ยงยันสองทุ่มก็ยังขายอยู่นะครับ ขอพริกนี้สวยมาก พริก พริกสี สีเหลืองสวยมากเลยครับ สิบบาท แล้วก็ข้างหลังก็ปลาทูทองนะครับร้านคุณแม่ไปไหนแล้วไม่รู้คนขาย ปลาทูมันปลาทูหอมปลาทูเค็มเค็มน้อยนะครับตัวใหญ่ตัวเล็กอย่าลืมว่าทอดฟรีนะครับ เป็นปลาทูแม่กลองนะครับ ตัวใหญ่มากห้าสิบบาทห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็แพ็คละสี่สิบบาทนะครับ ทอดฟรีนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ทอดฟรีได้หมดนะครับตลาดครบวงจร แล้วก็ตรงมาก็เป็น First Barbecue นะครับ มีหมูนะครับหมูสิบบาท นี่ครับ ไม้ละสิบบาทอันนี้ไก่นะครับไม้ละสิบบาทแล้วก็เป็นเนื้อไม้ละสิบบาทนะครับเนื้อไม้ละสิบบาท First Barbecue ตรงนี้ก็เป็นซันทาโกยากิสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ค้าซันทาโกยากินะครับดู นี่ครับ มีหลายไส้นะครับมีหลายไส้ ขายทุกวันนะครับตั้งแต่เปิดร้านตั้งแต่ประมาณ ได้ขายประมาณมันบ่ายสองโมงนะครับจนถึงเกือบสองทุ่มนะครับ อันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับลูกค้ามาอีกรอบเดียวก็หมดนะครับ ข้างหลัง ก็เป็น สวัสดีครับคุณป้า ขนมจีนนะครับขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิ นั่ง กินที่ร้านได้นะครับมีผักให้นะกินใส่ แล้วก็นั่งได้ครับ ขายทุกวันนะครับขายทุกวัน ขนมจีนสูตรโบราณนะครับ ข้างหลังก็เป็นคอหมูย่างนะครับ คอหมูย่างสวัสดีครับ มารอบนี้ หมดแล้วเหลือนิดเดียว เมื่อกี้ทัวร์มาลงหรือเปล่าครับ <laughs> เมื่อกี้ทัวร์จากข้างหน้ามาลงนะครับ มีคอหมูย่างมีไข่เออไข่ยัดไส้ย่างนะครับ นี่ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับอร่อยครับอร่อยน้ำจิ้มก็อร่อย สวัสดีครับคุณป้าวันนี้ข้างหลังก็เหลือแค่นี้แล้วครับเปรี้ยวหมูล้วนนะครับ อันนี้ไม่เปรี้ยวนะครับอันนี้ไส้ ถั่วหนังกรอบนะครับ ขายทุกวันไส้กรอกอีสานย่างนะครับ ตรงนู้นก็พิซซ่าหมดแล้ว พิซซ่าหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้วครับพิซซ่าขายดีมากข้างหลังก็เป็นร้านคุณแม่นะครับ คุณแม่คุณย่าพัทเทลครับ เป็นทุกอย่างนะครับเครื่องครัว ตะกงตะกร้าครับ กระปุกทัพเปอร์แวร์นะครับมีหมด ทิชชู่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ มีที่ ล้างจงล้างจานนะครับน้ำยานะครับ มีหมดนะครับ มาเลือกซื้อได้เป็นเครื่องครัวด้วยนะครับ ของใช้ในบ้านกิฟชง gift shop ขายทุกวันนะครับขายทุกวันที่ตลาดครบวงจรก็มาวันพุธนะครับวันพฤหัสวันพุธนะครับ นี่ครับเป็นไฟ หลังตลาดเลยครับเดินเข้ามาเย็นๆครับ ฝั่งนู้นก็เป็นร้านนวดนะครับ เทลมาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เสียงชัดเจนสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ร้านใครครับ
ย่า
ร้านย่านะครับร้านย่าขายอะไรบ้างครับ
ขายอะไรบ้างครับ
ที่ไม่รู้
เอา
เอาก็นี่ไงที่จับอยู่ไม้อะไร
ไม่เหล็บ
ไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อ
มีทิชชู่ครับมีอะไรอีกครับ
เอาเร็วๆ มีทิชชู่แล้วก็มีอะไรอีก
มีซันไลท์ครับบอก
นี่ ไปแล้ว
ย่า
<laughs> อ่า นี่ครับ ก็ เดินมาทางนี้ก็เป็น ร้านพินิจนะครับ แม็กยูเทิร์น แม็กยูเทิร์นนะครับมีซาลอนผู้หญิงด้วยสวัสดีครับพี่นิด barber ผู้ชายนะครับตัดผมชาย สไตล์เกาหลีติดต่อเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หก ห้า เจ็ด ห้า เก้านะครับพี่นิดครับ แล้วก็มี ชุดชั้นในนะครับ นี่ครับเนื้อดีนะครับตัวละสามสิบห้าบาทสามตัวร้อยจะมาขายทุกวันพฤหัสนะครับ แวะมาได้นะครับ วันพฤหัสมีขายมาขายสวัสดีครับขายทุกวันพฤหัสที่ตลาดครบวงจรนะครับท้ายตลาดเดินเข้ามาเลยครับจะเจอทุกวันทุกวันพฤหัสครับ เป็น ชุดชั้นในครับ ตรงไปก็เป็นร้านป้าหมวยนะครับป้าหมวยลูกค้ากำลังลุมนะครับ ป้าหมวยเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้า ร้านป้าหมวย ครับสวัสดีครับ ข้างหลังก็เป็น ร้านทำเล็บนะครับเล็บสวย สวัสดีครับ เปิดทุกวันนะครับหรือว่าโทรนัดได้นะครับต่อขนตาทาสีเล็บมือเล็บเท้านะครับเบอร์โทรนี้ได้เลย ติดต่อแม่ค้าได้ถ้ามาที่ตลาดก็ได้ครับตลาดครบวงจรครับ ตรงท้ายตลาดเดินเข้ามาก็เจอเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านพัทเทลครับพัทเทลมีหลายร้านมากอันนี้เครื่องใช้เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็นรถเอาไม่ใช่เป็นของเล่นอันนี้เป็นของเล่นนะครับแล้วเป็นร้านรองเท้าข้างหน้านะครับร้านพัทเทลนะครับ พัทเทลหายนะครับ พัทเทลไปร้านย่าครับ เดี๋ยวเราไปซอยที่สองครับยังไม่ได้เดินซอยที่สองอันนี้คือโซนสุดท้ายแล้วครับโซนท้ายตลาด อันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาสลิดนะครับอร่อยครับร้าน ร้านป้าหมวยครับ มีปลาหมึกนะครับมีปลาหมึกมีปลาแห้ง หลายอย่างมากนะครับ ทอดให้ฟรี ทอดฟรีนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไป เดี๋ยวไปเร็วๆนะครับวันนี้ สวัสดีครับ อันนี้ ปลาแผ่นหมูฝอยร้านที่นา ที่นาหมูสด สวัสดีครับพี่นาคนสวย หมูสดนะครับ สั่งได้ลูกค้า แวะมาได้อุดหนุนได้ ตรงนี้เป็นร้านพี่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านพี่เล็กห้าบาททุกอย่างนะครับน้ำจิ้มภูเก็ต อร่อยอร่อยวันนี้จะหมดแล้วนะครับ
จะหมดแล้วครับ
จะหมดแล้วนะครับมาได้ทุกวันนะครับตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงสองทุ่มเลยนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับห้าเอ่อซื้อสิบแถม แม่ค้าได้ สวัสดีครับแม่ค้าวันนี้เปลี่ยนแม่ค้าใหม่ สวัสดีครับ อันนี้แกงใต้ หลวงคิดแกงใต้นะครับรสจัดไม่หวานนะครับอร่อยนะครับ มีเจ้าเดียวในตลาด อร่อยมากครับ นี่สวัสดีครับน้องจอย
สวัสดีค่ะ ปลาดุกทอดขมิ้น
ปลาดุกอะไรนะ
ทอดขมิ้น
ปลาดุกทอดขมิ้นนะครับ
ใช่
อร่อยนะครับอร่อย รับประกันทุกร้านครับ อร่อยมากครับนี่หรือว่าติดต่อตามเบอร์นี้ได้
ใช่
โทรโทรได้โทรสั่งแบบเป็นหม้อใหญ่ๆสั่งไปงานเลี้ยงได้นะครับ โทรหาได้แล้วก็มีน้ำ เป็นขวด เดี๋ยวซื้อซื้อก่อน เอาเอาพี่เอาน้ำ เอาน้ำเก๊กฮวยแล้วก็
เก๊กฮวย
แล้วก็มีอะไรนะนับ
อันนี้เก๊กฮวย
กับลำไยเหรอ
อันนี้ลำไย
เอาเอาลำไยกับเก๊กฮวย
อันนี้กระเจี๊ยบก็มีกระ
โอเคเดี๋ยวซื้อก่อน เดินนานหิวน้ำ เย็นเย็น โอเคครับได้มาแล้วอร่อยอร่อยเย็นเย็นครับ มาข้างหลังก็เป็นไข่สดตองเจ็ดเจอกันทุกวันสวัสดีครับคุณแม่
ดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคค่ะวันนี้ขายดี
โอเคนะครับวันนี้ มามาได้ตั้งแต่เที่ยงนะครับร้านคุณแม่เปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับเที่ยงจนถึงสองทุ่มนะครับมาสั่งได้หรือว่าโทรสั่งโทรถามแม่ได้นะครับ ตามเบอร์นี้ได้นะครับ แม่ก็มีขายตั้งแต่เบอร์ศูนย์ถึงเบอร์สามเลยนะครับ ขายทุกวันทุกวันเลยนะครับ แวะมาอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรนะครับ แล้วก็มาข้างหลังก็เป็น ร้านพี่ฝนนะครับภาวิน ภาวินันมีแกงส้มนะครับ
สามห้าตัวใหญ่ห้าห้า
สวัสดีครับ ปลาทูตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ๆ แกง